สวัสดีครับ วันนี้ผมTJayรถมือสองไมล์แท้ราคาถูก วันนี้ผมพามาชมเป็นรถตู้นะครับ คันนี้เป็น Toyota Ventury นะครับ ตัว 3.0V ตัวท็อปนะครับ ตัวรถเป็นรถปี 2018 แท้นะครับ จดทะเบียนปี 2018 คันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 1,50,000 บาทนะครับ เป็น Toyota Ventury สีขาว 3.0 ดีเซลนะครับ ตัวท็อป ใครที่กำลังมองหารถ Toyota Ventury นะครับ ตอนนี้มีเข้ามาแค่คันเดียวนะครับ เป็นสีขาวแบบนี้เลย รถมีคันเดียวนะครับ ตอนนี้ ราคา 1,50,000 บาทนะครับ ปี 2018 เลขไมล์คันนี้ 80,000 โลนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นแบบหลอดฮาโลเจน แล้วก็เป็นโปรเจคเตอร์ลูกแก้วแบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับไฟตัดหมอก สเกิร์ตรอบคันนะครับ มีมาให้เดิมๆแบบนี้เลย ตัวล้อแม็กก็จะเป็นสี ออกเทานะครับ ออกสีเทา ยางกู๊ดเยียร์ปี 20 นะครับ ติดรถมาคันนี้ ภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เดิมๆกับรถมาแบบนี้เลยเบาะหนังสีดำ ตัวด้านหลังก็มีจอ ทีวีด้านหลังนะครับ กระจกตัดแสงออโต้ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม สีขาวสวยนะครับ เดิมๆเลย รถสวยเดิมๆเลยนะครับคันนี้ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำ เลขไมล์แท้แน่นอนนะครับ ตัว V นะครับคันนี้ เบาะหลัง 3 แถวนะครับ เป็นเบาะหลัง 3 แถว ประตูสไลด์เปิดได้ 2 ข้างนะครับ เป็นไฟฟ้าทั้ง 2 ข้าง นี่นะครับ ใครที่กำลังมองหารถตู้ เอาไปใช้ รับส่ง ใช้ในครอบครัวอันนี้เหมาะมากเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นเบาะแบบแยกแบบนี้นะครับผม กว้างนั่งสบายนะครับ ส่วนด้านหลัง ก็นั่งได้อีก 6-7 คนเลยนะครับ รวมๆคันนี้เนี่ย 11-12 คนสบายๆเลยนะครับ มีแอร์ด้านหลังให้ ครบนะครับ เป็นรถครอบครัวก็ดี ใช้รับส่งก็ดีนะครับ ด้านหน้านะครับ ปุ่มเป็นปุ่ม Push Start นะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวสวิตช์เปิดประตู กระจกไฟฟ้า เลขไมล์ 80,000 นะครับ 88,900 เกียร์ออโต้ หน้าจอแท้ๆจากโตโยต้าเลยนะครับ จอเครื่องเสียง ใครที่สนใจนะครับกำลังมองหารถ Toyota Ventury นะครับ 3.0V ตัวเกียร์ออโต้นะครับ ตอนนี้มีแค่คันเดียว ปี 2018 นะครับ คันนี้สีขาวราคา 150,000 บาทนะครับ ใครสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับ นัดหมายดูรถได้นะครับ ที่บางพลีสมุทรปราการนะครับ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0852173883 นะครับ หรือว่าแอดไลน์ได้นะครับ ที่ LINE @TJRDD นะครับสำหรับวันนี้ผม TJ รถมือสองไมล์แท้ราคาถูกขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ